สวัสดีครับคลิปนี้ผมนำความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการลดธงลงครึ่งเสาในพิธีการต่างๆที่ทางราชการกำหนด ด้วยหลักการและเหตุผลแล้วแม้เราจะทำตามที่เราสะดวกก็ไม่ผิดอะไรนะครับแต่หากเราทำให้ถูกต้องก็จะเป็นการถือปฏิบัติที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูเป็นทางการมากขึ้นซึ่งเรียกว่าการลดธงลงครึ่งเสาตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเอาเป็นว่าเรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามก็แล้วกันนะครับ การลดธงลงครึ่งเสาที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นการลดธงลงครึ่งเสาเพื่อถวายความเคารพเป็นการแสดงความอาลัยเนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงสวรรคต ดังนั้นหน่วยงานราชการจึงให้มีการลดธงลงครึ่งเสาเป็นเวลาสามสิบวัน ส่วนการแต่งกายข้าราชการแต่งกายไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปีและประชาชนทางราชการแนะนำให้แต่งกายสีดำเป็นเวลาเก้าสิบวันนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนั้นให้พี่น้องทั้งหลายฟังการประชาสัมพันธ์หรือประกาศจากทางราชการอีกครั้งหนึ่งนะครับครับต่อไปมาดูขั้นตอนการปฏิบัตินะครับในกรณีที่เราปฏิบัติตามระเบียบที่ทางราชการกำหนดไว้ ก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูมีความเป็นสง่างาม และเคารพในพิธีการนั้นและเคารพในธงชาติด้วยนะครับ ขั้นตอนในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นั้นก็คือแบ่งเสาธงด้วยสายตาออกเป็นสามส่วนไม่ว่าเสาธงนั้นจะเตี้ยสูงแตกต่างกันอย่างไรก็ตามนะครับเสาธงนั้นเราแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับกะด้วยสายตานะครับ นี่คืออันดับแรกในทางปฏิบัตินะครับ ครับขั้นตอนที่สองในการลดธงลงครึ่งเสานั้นอันดับแรกเลยให้ ท่านดึงธงชาติให้ถึงยอดเสาก่อนนะครับแล้วค่อยๆลดลงมาด้วยอากัปกิริยาที่สำรวมในทางปฏิบัติให้ ธงชาติเหลือสองในสามของเสานะครับนี่คือการปฏิบัติในการลดธงลงครึ่งเสานะครับ ก็เน้นว่าให้เหลือสองในสามของเสากะด้วยสายตานะครับไม่ต้องวัดให้เป๊ะหรอกครับกะด้วยสายตาเอาดูความเหมาะสมและสวยงามเป็นหลักนะครับดูขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับการทำความเคารพธงชาติตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับนั้นก็คือตอนเช้าเวลาแปดโมงนะครับ พี่น้องทั้งหลายก็จะต้องทำความเคารพธงชาติในช่วงเวลานั้นในทางปฏิบัติแล้วก่อนที่จะถึงเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ที่ต้องทำความเคารพนั้นให้พี่น้องทั้งหลายชักธงขึ้นให้สู่ยอดเสาสูงสุดแล้วก็ลดลงมานะครับให้พร้อมที่จะมาอยู่ในท่าของการชักธงขึ้นยอดเสาเป็นการปฏิบัติตามปกตินะครับ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ เราก็เคารพธงชาติชักธงขึ้นยอดเสาให้สูงสุด ให้ถึงยอดเสาสุดนะครับ นี่คือปฏิบัติในการทำความเคารพธงชาตินะครับ ตอนเช้านะครับ ครับการปฏิบัติที่ต่อเนื่องกันนั้นก็คือเมื่อเราทำความเคารพธงชาติในตอนเช้าและชักธงขึ้นสู่ยอดเสาสูงสุดแล้วเพลงชาติจบนะครับ นั่นคือการปฏิบัติที่ต่อเนื่องกันเมื่อเสาธงขึ้นสู่ยอดเสาสูงสุดเพลงชาติจบ ในขณะที่พี่น้องทั้งหลายยืนอยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่หน้าเสาธงนั้น ให้ปฏิบัติต่อเนื่องกันเลยนั้นก็คือค่อยๆลดธงชาติลงมาให้เหลือสองในสามของเสาธงนะครับ ซึ่งปฏิบัติต่อเนื่องกันในการปฏิบัติในช่วงในการลดธงชาติลงนั้น ค่อยๆลดลงช้าๆด้วยอากัปกิริยาที่สำรวมตามที่กล่าวมาแล้วนั้นคือขั้นตอนช่วงเช้าในการ ลดธงชาติลงครึ่งเสาหรือสองในสามตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ ครับมาดูการปฏิบัติในการชักธงชาติลงในตอนเย็นนะครับ นั้นก็คือเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ การ ที่เพลงชาติขึ้นแล้วก็ชักธงชาติลงตามปกติ ผู้ปฏิบัติจะต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ ก่อนถึงเวลา สิบแปด เล็กน้อยนะครับ พี่น้องผู้ปฏิบัติจะต้องชักธงขึ้นสู่ยอดเสาสูงสุดก่อนนะครับ เมื่อเพลงชาติขึ้นนะครับ ก็ชักธงชาติลงตามปกติจนถึงพื้นนะครับ ในกรณีที่พี่น้องทั้งหลายหรือทางส่วนราชการต้องปฏิบัติให้คงธงชาติไว้ที่สองในสาม อยู่อย่างนั้นก็จะต้องชักธงชาติขึ้นไปถึงยอดเสาสูงสุดก่อน นะครับ แล้วค่อยๆลงมาให้เหลือสองในสาม ของทุกวัน นี่คือการปฏิบัติตอนเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันก็จะต้องถือปฏิบัติเช่นนี้ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นคงเน้นว่าสองในสามของยอดเสากะด้วยสายตานะครับ นี่คือการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นทางราชการกำหนดใน พิธีการดังกล่าวนี้ สามสิบ วันนะครับ ชักธงลดธงเหลือครึ่งเสา สามสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเพียงสั้นๆแค่นี้นะครับ